สำหรับผมคำว่าเมืองแห่งความสุข คือประชาชนต้องมีความสุขก่อน อะไรก็ได้ครับ ที่ทำให้ประชาชนนั้นมีความสุขอย่างแท้จริง ครั้งแรกที่ทำให้ผมรู้สึกถึงคำว่าเขาพระงามเมืองแห่งความสุขได้อย่างชัดเจน ก็คือตอนที่เทศบาลตำบลเขาพระงามของเราได้ทำโครงการบ้านต้นแบบสุขภาวะผู้ป่วยเรื้อรังและผู้สูงอายุ หรือโครงการ Excellent Happy Home Ward ซึ่งเป็นการยกระดับการให้บริการด้านสาธารณสุขที่ครอบคลุมทุกมิติ โดยเริ่มจากการเข้าไปดูแลกลุ่มเปราะบางทำให้ผู้ป่วย ผู้ดูแลตลอดจนครอบครัวของผู้ป่วยนั้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน จนเทศบาลตำบลเขาพระงามของเราได้รับรางวัล United Nations Public Service Award จากสหประชาชาติ สาขานวัตกรรม และความเป็นเลิศในการให้บริการด้านสุขภาพในปี 2017 ซึ่งได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเราทุกคน และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติของเรา และนี่แหละครับคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เทศบาลตำบลเขาพระงามของเรา มีความมุ่งมั่น และตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดครับ ผมเชื่อครับว่าสิ่งที่ทำมันอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องต้องทันสมัยที่สุด ไม่ต้องลงทุนด้วยงบประมาณที่มากมาย แต่สิ่งที่ทำนั้นต้องเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนในตำบลเขาพระงามมีความสุขได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเขามากที่สุดก็คือครอบครัว เมื่อครอบครัวอบอุ่นทุกคนก็มีความสุข การที่เราสนับสนุนให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คือการทำให้คนในชุมชนมีความสุขครับ และยังคงตั้งใจที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น จึงต่อยอดโครงการในการดูแลและพัฒนาให้ครอบคลุมทุกกลุ่มวัย ด้วยการทำโครงการที่เป็นประเด็น hot issue ของสังคม เป็นเรื่องธรรมดาแต่ใกล้ตัว โดยทีมงานเขาพระงาม และพี่น้องประชาชนตำบลเขาพระงามของเราช่วยกันระดมความคิด ออกมาเป็น Happy Oldie and Family Project ครับ
Happy Oldie and Family คืออะไรเหรอคะ คือโครงการต่อยอดนวัตกรรมการจัดบริการดูแลผู้สูงอายุในชุมชน ภายใต้เขาพระงามเมืองแห่งความสุข โดยทุกกองงานได้ออกแบบกิจกรรมแห่งความสุข เพื่อสนับสนุนส่งเสริมแก้ไข และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไร
กิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุสมองเสื่อม Happy Dementia
กิจกรรมการสื่อสารในชุมชน Happy Application
กิจกรรมขยับข้ามวัยเพื่อการดูแลกันและกันในครอบครัว Happy Family ครับ
กิจกรรมผู้สูงอายุวัยเกษียณ Happy Care
กิจกรรมสนับสนุนและเฝ้าระวังผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง Happy Safe ค่ะ
กิจกรรมการปรับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต Happy House
นั่นก็คือภาพรวมของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเทศบาลตำบลเขาพระงาม และในวันนี้เทศบาลตำบลเขาพระงาม เราเติบโตขึ้นครับ
เทศบาลตำบลเขาพระงามให้ความสำคัญกับการจัดบริการผู้สูงอายุและครอบครัวมานาน และเราได้พิสูจน์ด้วยรางวัลระดับโลกด้านนวัตกรรมการจัดบริการสาธารณะ เราจึงไม่ย่อท้อที่จะพัฒนางานต่อไป โดยในปี 2565 ที่ผ่านมาเราทบทวนแล้วว่าจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการทำงานที่เริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูลผู้สูงอายุอย่างเข้มข้น จึงเริ่มโครงการสำรวจและประเมินศักยภาพผู้สูงอายุในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลเขาพระงาม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรม Happy Oldie and Family จากการศึกษาข้อมูลผู้สูงอายุจำนวน 2,023 คนพบว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงร้อยละ 67.92 สัดส่วนผู้สูงอายุเพศชายที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเทศบาลค่อนข้างน้อย จากการประเมินการทำงานของสมอง มีความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อม อีกทั้งผู้สูงอายุมีผู้ดูแลเพียงร้อยละ 44.93 บางหมู่บ้านผู้สูงอายุเสี่ยงถูกทอดทิ้งร้อยละ 4.27 สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยไม่เอื้ออำนวยและไม่ปลอดภัยร้อยละ 0.25 ตลอดจนการรับรู้ข่าวสารของเทศบาลเพียง 50.77 เท่านั้น
เรามาดูกันครับว่าความสุขของคนเขาพระงามมีอะไรกันบ้าง
การดูแลผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมเทศบาลให้ความสำคัญตามมาตรฐานโดยมีทีมเครือข่ายที่มีองค์ความรู้เฉพาะทาง ดูแลแบบองค์รวมด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์และคุณค่าศักดิ์ศรีของแต่ละปัจเจกบุคคล ดูแลดุจญาติมิตรคนในครอบครัวและชุมชนเดียวกัน สมานสามัคคีมีความเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายใต้นวัตกรรม Happy Dementia
แล้วเรายังมีแอปพลิเคชัน Line Official Account ของเทศบาลนะคะ ที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างเทศบาลกับประชาชน เพียงสแกน QR Code หรือเพิ่มเพื่อนผ่าน ID Line @เขาพระงามค่ะ
การมีเครือข่ายผู้สูงอายุเพศชายกลุ่มทหารผ่านศึก ซึ่งผ่านการปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้เข้ามามีบทบาทหลังเกษียณ โดยท้องถิ่นให้ความสำคัญและดึงศักยภาพ เพิ่มพลังอำนาจ เห็นคุณค่า กิจกรรมประกอบด้วย การลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วย การเล่นดนตรีไทย ศิลปะป้องกันตัว และเสริมบทบาทในการทำงานร่วมกับท้องถิ่น ภายใต้นวัตกรรม Happy Care
แม่บางทีแกนึกอยากจะเดินออกไปแกก็เดินออกไปเราก็เป็นทุกข์บางทีก็หมดห่วง
หมดห่วงหมดห่วงไปที่ไหนก็จะเห็นว่ายาย ใส่กำไลนี้มีอะไรก็จะได้
เราก็จะมาพบกับนวัตกรรมวัยเก่าเราไม่หลง เราจะทำ wristband ให้กับผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมในตำบลเขาพระงามของเราได้สวมใส่เพื่อเป็นการเฝ้าระวังกรณีที่เกิดการพลัดหลง หรือออกจากบ้านแล้วจำทางกลับบ้านไม่ได้ จะมี QR code เวลาไปเจอผู้สูงอายุพลัดหลง สามารถสแกนจะมาดังที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แผนที่จะโชว์เลยนะคะ จุดที่เกิดเหตุแล้วก็พิกัดบ้านของผู้ป่วย นอกจากนี้นะคะเรายังมีนวัตกรรม Smart Sign of Sound หรือเสียงกันเสียง เราจะตั้งระยะทางไว้กรณีผู้สูงอายุเดินไกลออกจากบ้าน 100 เมตร ก็จะมีสัญญาณมาเตือนที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็จะเป็น SMS เตือนไปยังญาติของผู้สูงอายุนับว่าเป็นนวัตกรรมที่มีความทันสมัย ถูกต้องแม่นยำ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม อยู่ตำบลเขาพระงามวัยเก่าเราไม่หลงค่ะ
เอ้ามันไม่มีอ่ะแต่ก่อนมันไม่มีโครงการมาให้ก็ไม่ได้ทำแต่
มันลำบากไหม
ลำบากครับ เพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวทำงานมาก็ต้องไต่ตะพานไปเอาไม้มาวางไว้
ดีใจไงอยู่อย่างสุขสบายเลย มีความสุข เพราะว่าน้ำก็ไม่ท่วมไม่อะไรก็สบายไงนอนก็หลับ <laughs> มีความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมเลยอ่ะ ไม่ต้องระแวง <laughs> ขอบคุณนะคะนายกไม่ลืมบุญคุณแกหรอกแกก็ช่วยเหลือดี เจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย <laughs>